ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้เอากลับมาคืนก็ได้แต่เงินนั้นเอาไป
อยากได้ตู้บริจาคคืน
ครับอย่าได้ตู้บริจาคคืน แต่เงินนั้นเท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะมันอยู่ในตู้
ไม่เคยเปิดเกิด
ครับ ไม่เคยเปิดตู้นั้น
อ่ะเดี๋ยวเนี่ยหัวเงินตรงนี้ก็หายเหมือนกันใช่ไหมสาธุเลย
เงินตรงนี้ก็มีแบงค์ยี่สิบผมเก็บไว้ตลอดก็อย่างน้อยๆก็มีสักสี่ใบสามใบอย่างน้อยสามใบ
ก็หายเหมือนกัน
ก็หายหายตรงนี้ครับเหลือแต่เหรียญ
อ๋อ
แต่ตรงนี้เขาบริจาคเมื่อกี้
อันนี้ที่หลังเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่กระท่อมว่าอยู่หายตรงไหน เอฟ ซี ตามไปดูครับอ่ะ
ครับผม
ตามพี่ทัศน์ไปดูอ่ะ
อันนี้ก็จะเอากันห้ากันแปดไปบอกปู่อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะบอกหลวงปู่ให้ไปตามมานะครับถ้าไม่เอามาก็
ก็
สงสัยจะ
ให้หลวงปู่ไปตามทุบเลย
นะครับเดี๋ยวลูกศิษย์ลงหาหลวงปู่นะครับที่เป็นเทพเทวดาท่านก็จะตามไปนะครับ ตามไม่ใช่ตามธรรมดานะตามไป ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ที่เป็นเทพหรือเป็นเทวดาเนี่ย หรือบริวารหลวงปู่เนี่ยอาจจะไป คือจะเดือดร้อนทั้งครอบครัวไม่ใช่เดือดร้อนคนที่ทำนะ ขออนุญาต สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สดๆเลยนะครับวันนี้นะครับเนาะเรามาตามดูว่าหายไปได้ยังไงตู้บริจาคนะครับเดี๋ยวมา สนทนานะครับว่า หายไปได้ยังไงนะครับเมื่อกี้นี้คนมาเยอะกันเลยไม่ได้มาถ่ายทำ ไลฟ์สดเอสไลฟ์สดเมื่อกี้เอสก็ยังไม่รู้ว่าหายนะ เมื่อกี้นี้ก็ถ่ายทอดสดอยู่แต่ไม่รู้ว่าหายนะครับเพราะว่า พี่ทัศน์ยังไม่บอกนะครับอ่ะขออนุญาตนิดนึงนะครับ เนี่ย นี่ฮะโอ้
ก็รอยยังอยู่ครับ
รอยตู้ตรงนี้บ่
รอยตู้ครับ
เอาไม่ใช่ตู้นี้บ่หรือคนละตู้
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตู้ตรงนี้จะมีสองตู้ตู้นี้ตู้เก่าตู้เก่ามันจะฉีกผมก็เลย
อ๋อ
มีพี่ใจบุญ อยู่จากเชียงใหม่ก็ซื้อ
อืม
ซื้อมาจากตรงที่เขาทำเฟอร์นิเจอร์นี่แหละ
ครับ
แล้วเอามาถวายตรงนี้ก็ได้ประมาณสองสามปีแล้วมั้ง
ครับ
ก็พอเมื่อวาน
นี่ตรงไหนตู้ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยู่ตรงนี้ครับรอยก็ยังอยู่
ไหน
พระไอ้ตรงนี้ก็ผมไม่ได้เอาออกเดี๋ยวผมจะให้ดูในโทรศัพท์
โอ้
เอฟ ซี คนไหนที่เคยมาก็จะเห็น
หายไปกลางวันแสกๆนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานนี้วันพระ วันนี้วันเมื่อวันที่สิบเจ็ดเนาะ ซื้อหวยไม่ถูกบ้อมเอาตู้บริจาคไปอ่ะ
นี่ครับ ตู้นี้จะสูงประมาณ แปดสิบเซนติเมตร
อ๋อ
กับสูงกว่าตู้นี้ประมาณคืบหนึ่ง
ขยายขยายนิดหนึ่ง โอ้ขยายก็ไม่สวยอ่ะโอเคเป็นว่าตั้งตรงไหนตรงนี้บ่
ตรงนี้ครับ
โอ้ตั้งอยู่ข้างๆนี้
ตรงนี้สูงประมาณนี้
โอ้
แล้วเขาก็เอาเงินมาต่อตรงหางว่าวนี่ประมาณสองร้อยสี่สิบ
อืม
แล้วก็หางว่าวตัวนี้ประมาณสี่สิบ
ก็หายไปด้วย
คือเงินที่เขาต่อเขาน่าจะซื้อตู้นี้ไป ที่เขาใส่ตรงนี้
อืม อืม
ก็ยังมี staple อยู่ผมเอาออกมาวาง
ครับ
ค่าตู้
อืม
ก็รูปที่ผมวงกลมไว้ นี่แหละตู้ที่หายไป
ครับอ่ะ นี่
ตู้นี้จะเป็นตู้เฟอร์นิเจอร์ไม้ธรรมชาติแล้วก็มีรูข้างใน
อืม
แล้วก็เจาะที่หยอดตู้ ก็มี เอฟ ซี มาเมื่อวานก็บอกว่าเอ๊ะพี่ทำไมตู้ตรงนี้ถึงหายไป ผมก็เลยมามาดูกล้องมันมีกล้องอยู่ กล้องข้างหลังแต่เขาเอาไม้กวาด ไม้กวาดอันนี้ ดันให้มันก้มลงลงดิน
อื
ครับ
ม
แต่ผมก็ยังไม่เอะใจนึกว่าไฟดับ ไฟดับไฟมันจะหมุนลง
ครับ
ก็ยังไม่สนใจก็มีคน ที่มา บูชาเหรียญผมก็เอาเหรียญให้เขาเอารุ่นเหนือดวงไปเมื่อวาน แล้วก็กลุ่มกลุ่มนั้นจะเข้าไปข้างหลังสองคนไปถามห้องน้ำสองคน และอยู่ที่นี่ประมาณสี่คน แล้วก็ไปฝั่งโน้นสี่คนบังเอิญกล้องในศาลาก็ไม่มีคลื่นนี่ผมว่าโอ้เป็น
ไม่มีไม่ไม่ไม่บันทึกไว้เลยกล้อง
เป็นอะไรที่ ไม่บันทึกไว้สักนิดเลยจนผู้ช่วยเกาหัวเลยว่าทำไม กล้องวันนี้ถึงให้โอกาสโจร แต่ผมก็บอกหลวงปู่ว่า คุณโจรทั้งหลายที่เอาของหลวงปู่ไป ท่านอาจจะไม่อยู่ดีมีสุข แล้วท่านอาจจะเดินทางไปไหนก็จะมีแต่อุบัติเหตุทั้งหลายก็ คือจะมีคนจะมาเอาคืน ผมบอกหลวงปู่อย่างนี้ ท่านจะไม่อยู่นิ่ง ท่านจะเดือดร้อนจนตลอดชีวิตที่เอา ตู้หลวงปู่ไป
ครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เห็น อะไรที่
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์เดินทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหลักกิโลนี่ก็เต็มเต็มเลยอย่างเงี้ย
เดินทำลายทั่ว ครับ อันนี้ผมก็ขอฝากแถวแถวตามวัดก็ดีตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ตามกระท่อมหลวงปู่ที่มีตู้บริจาค
มันมัน
ก็ขอให้คนเฝ้า ดูแลดีๆอย่างเหมือนกระท่อมของลุงสุทนไม่มีกล้องแต่ลุงสุทนก็ต้องดูดีๆขนาดผมมีกล้องเขายังเอาไปได้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าผมนั่งอยู่ทางโน้นคือมีมีคนไปคุยกับผมอยู่คือคนนั้น เขามาขอหลวงปู่ไปสอบอันนั้นก็คุยกันธรรมดาคนละคันไม่เกี่ยวกับ คนที่เอาไปแล้วจะมีชุดชุดหนึ่งมันจะเป็นรถมาคันหนึ่งเต็มคันรถเลย
สีรถสีแบบไหนพอ
ก็ สีมันสีฟ้าฟ้าไออีซูซุ
จำทะเบียนไม่ได้
โอ้คือเขาจอดอยู่ฝั่งโน้นแต่คนมาเยอะแต่ไม่รู้ใครแต่ผมจะบอกว่าคนนี้ก็กลัวไม่ใช่คนนั้นกลัวไม่ใช่เพราะกล้องเขาไม่ทำงานให้เลย
อืม ครับ อืมเราบอกว่าใครผิดใครถูกไม่ได้ตราบใดที่ยังไม่
ใช่ครับแต่บอกว่าคือคนที่เขาเอาไปคือผมจำได้ว่าเวลาประมาณสิบสองขึ้นไปสิบสามไม่เกินนั้น เพราะช่วงเวลาสิบสองผมดูกล้องอยู่ ครับแล้วก็มันก้มลงปุ๊บผมก็นึกว่าไฟดับอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วต่อจากนั้นผมก็คุยกับคนที่มาบูชาเหรียญองค์หนึ่งรุ่นเหนือดวง คุยเสร็จปั๊บเขาก็กลับขับรถไปเหลืออยู่สองคันมันจะมีมิตซูบิชิคันหนึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือ แล้วก็คันอยู่ข้างหลัง ขนาดคนขายไอติม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้โจโจคือคนขายไอติมอยู่ข้างหน้าไปถามเขาบอกว่าไม่เห็น ไม่ได้สังเกต
อุ้ม ตู้บริจาคไปยังได้เลยไม่เห็นมีใครเห็นอืม
อุ้มตู้บริจาคขนาดนี้สูงประมาณแปดสิบเซน
ไม่เห็นอีกเนาะ
ก็เท่ากับใหญ่กว่าเกราะนี่เองมันจะมีรูแบบนี้แหละครับให้ญ่กว่าเกราะหลวงปู่อีก
โอ
สูงประมาณเท่ากัน แต่เขาบอกไม่เห็นเขาต้องมีวิชาอะไรสักอย่างอาจจะบังเราคือผมก็มันเหมือนกับ เหมือนกับเขาไม่ให้ลงมาดูปกติผมเวลากล้องผิดปกติผมจะลงมา แต่เมื่อวานก็มีคนไปบูชาเหรียญก็จะมาก็ไม่ได้แต่ก็ไม่ได้สงสัยว่าเออคนปกติมาไหว้หลวงปู่ก็ไม่น่าจะทำอย่างนั้น
อืม ครับ
ครับ
ก็เรื่องเงินเรื่องทองถ้ามันหายไปเราก็ไม่ได้เสียดายแต่ว่า
ครับไม่ได้เสีย
เสียความรู้สึก
ไม่ไม่ได้เสียดายหรอกพี่คือเขา
ที่ อืม
เขาเหมือนกับไม่สนใจคนเฝ้าว่าทำไม
อืม
มันเหมือนกับมาเหยียบจมูกนั่นแหละ
อ่ะไม่เป็นนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่
ครับ
อะไรที่ให้คือเป็นเขาเรียกว่า ให้ระวังนะครับให้ระวังไหม
ครับต้องต้องระวังทุกสถานที่เพราะมิจฉาชีพเยอะทุกวัน
ครับ เยอะมากเลย
เยอะมากมาเขาพูดกับเราดีแต่พอเข้ามาบนกระท่อมมันคือ ทุกอย่างแหละมันทำได้หมดคนเรา
ต่อไปต้องซ่อนกล้องเอาไว้แล้วมันไม่ได้นะครับตอนนี้
<laughs> อันนี้ต้องหากล้องเล็กๆครับ
ซ่อนไว้แล้ว
แต่ถ้าเป็นไปได้ผมอยากได้เพิ่มอีกประมาณห้าดวงหกดวงถ้าเป็นไปได้ถ้ามี เอฟ ซี ใจบุญถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็บริจาคมาบ้างเพราะตรงนี้ก็ ตู้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วเลือดตู้นี้ก็ ไม่รู้เท่าไหร่
ครับขนาดพี่สุทนก็ไม่มีกล้องเลย
ครับ
<laughs> ก็
ก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ก็ดูแลเอา
เป็นห่วงทุกสถานที่ที่กระท่อม
อืมแต่แต่ว่าถ้าถ้าของหลวงปู่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างคือถ้า
หลวงปู่
คิดว่าคนที่เอาไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ได้ครั้งเดียวนั่นแหละ
ครับผมก็ผมก็คิดอย่างนั้น
เพราะว่าต่อไปไม่มีโอกาสนะเพราะว่า
ครับ
ไม่รู้ชีวิตจะรอดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะน่าจะได้ครั้งเดียวแหละที่พันคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเทวดาเขาเพราะว่าหลายคนก็สวดมนต์ให้หลวงปู่
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าเขาไม่มีโอกาสได้มาอีกครั้งที่สองแน่นอน
ก็ คือผม ขนาดผมมากวาด ผมไม่ได้มาขึ้นมาปุ๊บกวาดเลยปั๊บผมต้อง จุดธูปก่อน จุดธูปบอกหลวงปู่ก่อนว่าหลวงปู่ลูกหลานขอ ขึ้นมากวาดสถานที่ตรงนี้
ครับ อืมอืม
ครับ
ครับ แต่ถ้า พี่ทัศน์ถ้ามองในแง่บวกก็บางทีหลวงปู่อาจจะให้ก็ได้ <laughs> ถึงกล้องก็เสียหมดอะไรก็เสียหมดบางทีเขาเดือดร้อนจริงๆก็ได้อันนี้เรามองในแง่
ไม่คือคือกล้องถ้าเขาไม่ไม่ไม่แย่ขึ้นไม่เสียพี่
นั่นแหละ
กล้องจะมองปกติแต่เขาเอาไม้กวาดดันไปมันจะก้มลงมองเห็น มองเห็นองค์ จะกลับลงมองเห็นองค์ผมดูผมที่ผมบอกเมื่อกี้แหละผมดูผมนึกว่าไฟดับ
ช่วยแชร์ไปเยอะเด้อ เอฟ ซี นะครับแชร์เพื่อไปช่วยกันเพื่อระมัดระวังนะครับ
นึกว่าไฟดับ แล้วก็
ว่าตู้บริจาคหายกลางวันแสก
มา มาปั๊บ ก็ดูอีกทีหนึ่งก็ยังผมยังเลื่อนขึ้นเลยเลื่อนไม่ได้ก็ไม่ได้เอะใจอะไรคือนึกว่ามันอันนั้น พอมันเคยค้างมันเวลาไม่มีสัญญาณมันก็ไม่เห็น แล้วก็คนดูเหรียญด้วยเราก็คุยคุยแบบปกตินั่นแหละ
อืม
แต่พอไม่ถึงเวลาบ่ายโมงหรอกผมก็ลงมาคนไปหมด มาอันดับแรกผมก็ยืนดูตรงเอ๊ะทำไมใครย้ายตู้ไปไหนไปเอา
อืม
ผมนึกว่าเขาย้ายย้ายไปให้เอาไปไว้ที่องค์ใหญ่
อืม
นี่รอยรอยตู้มันจะเป็น
อืมรอยตู้
มันจะเป็นแบบนี้รอยมาแบบนี้ครับ
อืม
มันจะเป็นทรงแบนๆแล้วก็สูง
ทรงแบนๆอ๋อสูง
สูงประมาณนี้ครับ
อ๋อตู้สูง
ครับแล้วก็จะมีรอยเปิดก็จะมีเหมือนกิ่งไปแล้วก็มีสลักที่ใส่กุญแจ แล้วก็ข้างบนก็จะมีรูที่หยอดลงไป
ครับ
แต่ตู้นี้ผมไม่ค่อยเปิด ถ้าไม่จำเป็นไม่เปิดถ้าไม่เสียค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ผมจะไม่เปิด ก็น่าประมาณสักสามเดือนประมาณนั้น
อื
ครับสามสี่เดือนประมาณนั้น
ม เขาก็ต้องเขายกดูแล้วว่าเรื่องหนักหนัก
ตู้ตัวนี้ โอ้ถ้าผมผมเคยยกยกดูที่เขาเอามาเขาให้ยกขึ้นมาข้างบน ถ้าไม่แข็งแรงจริงๆก็หนักพอสมควร พอเป็นไม้ไม้ก็แค่เป็นรูก็ไม่ไม่ใหญ่ ก็ใหญ่ประมาณนี้แหละ
อืม
แต่สูง ผมว่าถึงเลยแปดสิบเซนพอผมขึ้นมาตลอดเราก็น่าจะจำสัญลักษณ์ หลักฐานได้
ตกลงหายแค่ตู้บริจาคอันเดียว
ครับหายแค่ตู้บริจาคอันเดียวแล้วก็ปัจจุปัจจัยฝั่งโน้น
กับ
เล็กๆน้อยๆ
อืม
ก็ประมาณพอได้ใส่ค่าน้ำมัน
อ๋อบางทีก็น้ำมันเขาหมดนะเขาก็เลย
ครับ แต่ในตู้นี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะผมไม่เคยเปิด
เออ บางทีเขาไม่มีค่าน้ำมันก็เลยไปมาเอาค่าน้ำมันกับหลวงปู่หรือเปล่าทำไมบังเอิญขนาดนั้นเขามาแล้วไม่
ครับ <laughs> ครับ
ไม่ ไม่มีกลางวันแสกๆคนขายไอติมก็มีอะไรทำไมจะไม่เห็นเออ
คนขายไอติมก็อยู่ข้างหน้าแต่ทำไมเขาไม่ให้เห็นผมก็งงเหมือนกัน
มีวิชาหรือเปล่านั่นแหละ
ครับ
อ่ะก็บางทีเขาลองวิชา ก็ไม่เป็นไรก็อาจจะ
เวลาใครขึ้นกระท่อมผมจะดูกล้องตลอดและเวลาเขา จะทำอะไรผมก็ต้องเดินมาบอกอย่างสมมติว่าเขาจะจุดธูป คือกล้องมันจะมองเห็นเนาะไม่มีไฟแช็กผมก็ต้องเดินมามีไฟแช็กไหมหมดธูปผมก็ต้องดู แต่เมื่อวานอ่ะเหมือนมีคนสะกดจิตเหมือนมีอะไรดูกล้องแล้วไม่สนใจอ่ะกล้องก้มลงแล้วทำไมเราไม่สนใจว่า
เขา
เอะใจ
เขาสะกดจิตหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เลยพี่
อืม
ก็มีคนสองคนผู้หญิงก็ไปถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนผมบอกว่ามันอยู่ฝั่งนู้นคนอยู่ในในห้อง นั้นก็สองคนแต่ทางนี้ก็ประมาณ สามหรือสี่คนแต่มาเป็นคันรถ ถ้ากลุ่มกลุ่มกลุ่มนี้ผมว่าถ้าไปตรงไหนมันจะมี มันจะหายตรงนั้นแหละตามวัดตามว่าหายทุกวัดเลย
เพราะว่าเป็นเป็นกลุ่มประมาณสี่กี่คนนะตาม
ก็ประมาณเจ็ดแปดคน
เจ็ดแปดคนอืม
ครับ